โปรแกรมจิต ชีวิตปาฏิหาริย์ ควรฟังอย่างน้อยเช้าเย็น แล้วคุณจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน การโปรแกรมจิตแบบนี้ต้องฟังซ้ำ ทำซ้ำ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุด และวิธีการที่อยากให้คุณทำในวันนี้ก็คือ เอาสมุดและปากกาขึ้นมา แล้วเขียนเป้าหมายที่อยากได้ อยากให้เกิดขึ้นภายใน สามถึงหก เดือนนี้ อย่างน้อย และระบุเหตุผลให้ชัดเจนว่าทำไมคุณถึงอยากได้มัน จากนั้นเราจะจัดการโปรแกรมจิต การโปรแกรมจิตที่ดีให้ทำเวลาที่คุณกำลังผ่อนคลาย เช่น เวลาที่ตื่นทันที หรือก่อนนอนหลับ หรือขณะนั่งสมาธิ ครึ่งหลับครึ่งตื่น ถ้าคุณฟังโปรแกรมจิตนี้ตอนกลางคืน ให้เปิดทิ้งไว้แล้วนอนหลับ และพูดตามในใจไม่ต้องออกเสียงก็ได้ พูดตามในใจให้จิตใต้สำนึกของคุณ เข้าใจและซึมซับเข้าในความรู้สึกใต้สำนึกของเรา แล้วนอนหลับไปเลย จนโปรแกรมจิตนี้ปิดลง ส่วนที่ใครโปรแกรมจิตนี้ในตอนเช้า ก็ตอนที่คุณรู้สึกงัวเงีย เหมือนจะตื่นแต่ก็ยังนอนหลับอยู่ ให้คุณเปิดทิ้งไว้แล้วพูดตามในใจ มันเป็นการสะกดจิตอ่อนๆนั่นเอง ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่มีความสามารถ ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์และน่ารัก ฉันเป็นคนที่ทำให้ตัวเองและผู้อื่นมีความสุข ฉันเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรง ฉันเป็นคนที่อารมณ์ดีและใจเย็น ฉันเป็นคนที่กล้าหาญและเข้มแข็ง ฉันเป็นคนที่มีความรักตัวเองและรักผู้อื่น ตอนนี้ฉันเปี่ยมไปด้วยความศรัทธาที่มั่นคงและเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันสร้างความรู้สึกอย่างนี้ขึ้นมา จนฉันรู้สึกแบบนี้จริงๆ ตอนนี้ฉันมั่นใจในตัวเองและเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น ทุกท่าทางที่มุ่งมั่นของฉัน บ่งบอกในความเชื่อมั่นในตัวเอง สุขุมและมีพลัง บุคลิกภาพตอนนี้ของฉันช่างมีเสน่ห์และเปี่ยมไปด้วยพลัง ทุกวันเสน่ห์ของฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทุกวันความเชื่อมั่นในตัวเอง ความเชื่อมั่นของฉันมันทวีคูณขึ้นอย่างมหาศาล ทุกวันนี้ฉันคือคนที่เปี่ยมไปด้วยมิตรภาพ ฉันสนุกกับการเข้าสังคม และเชื่อมั่นในตัวเอง ตอนนี้ฉันเป็นคนกล้าที่จะคว้าทุกโอกาสที่เข้ามาทันที เดี๋ยวนี้ฉันพร้อมที่จะเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตตามที่ฉันต้องการ ฉันพร้อมที่จะรับผิดชอบชีวิตของตัวเองแบบเต็มร้อย ยามที่ฉันพูดจากับใคร ฉันจะสบตาด้วยความมั่นใจ ฉันมั่นใจ ฉันเท่าเทียมกับทุกคนที่ฉันพบ ไม่ว่าบุคคลนั้นจะประสบความสำเร็จทางสังคมอย่างไรก็ตาม ตอนนี้ฉันเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง และฉันมีจิตใจที่มั่นคงเต็มร้อย ทุกความเคลื่อนไหวของฉันบ่งบอกถึงความสงบและความมั่นใจในตัวเอง ทุกครั้งที่ฉันหลับตาลง แล้วหายใจเข้าออกลึกๆ ช้าๆ ความมั่นใจของฉันจะเพิ่มพูนขึ้นทวีคูณขึ้นอย่างท่วมท้นไปทั่วร่างกาย ตอนนี้ฉันได้กลายเป็นคนที่ฉันอยากจะเป็นแล้ว ฉันกลายเป็นคนที่ฉันอยากจะเป็นแล้ว คนที่เชื่อมั่นในตัวเอง คนที่มั่นคง คนที่สุขภาพดีและเจริญรุ่งเรือง ตอนนี้ฉันภูมิใจในตัวเองและให้เกียรติผู้อื่นเสมอ ทุกวันความมั่นใจของฉัน กำลังใจของฉัน เพิ่มพูนขึ้นทุกๆด้าน ทุกๆวัน พลังแห่งความมั่นใจ ความกระตือรือร้น ความปรารถนาอย่างแรงกล้าของฉัน ทวีคูณทุกวัน พลังแห่งความมั่นใจ ความกระตือรือร้น และความปรารถนาอย่างแรงกล้าของฉัน ทวีคูณขึ้นอย่างมหาศาล เพราะฉันมุ่งมั่นจะพัฒนาตัวเอง ตลอดเวลาอย่างไม่รู้จบ ผลงานของฉันก้าวหน้าขึ้นทุกวัน ก้าวหน้าขึ้นทุกวัน ดีขึ้นทุกวัน สิ่งไหนที่คนอื่นทำได้ ฉันย่อมทำได้ เพราะฉันทรงพลัง ฉันไม่กลัวอะไรอีกแล้ว ในใจฉันมีแต่ความกล้าหาญ ทุกย่างก้าวของชีวิต ความรู้และสติปัญญารินหลั่งออกมาจากจิตใต้สำนึกของฉัน ตลอดเวลา จากความเชื่อมั่นอย่างศรัทธา และความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า สีหน้าแววตาของฉันบ่งบอกถึงความมั่นคงและมั่นใจในตัวเอง เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ ขณะนี้ ฉันกระตือรือร้นมากขึ้น มากขึ้น และฉันมีความเชื่อมั่นศรัทธา ฉันจึงมีความเชื่อมั่นศรัทธา ฉันจึงทำทุกอย่างอย่างเชื่อมั่นเสมอ สีหน้าแววตาของฉันบ่งบอกถึงความมั่นคงและความมั่นใจในตัวเอง ฉันสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นเสมอ และเพิ่มพูนจินตนาการให้ตัวเอง ตอนนี้ฉันเป็นสุดยอด ฉันสร้างชีวิตขึ้นใหม่ และฉันเป็นแรงบันดาลใจที่ยอดเยี่ยม ฉันมั่นใจในตัวเอง และฉันรู้สึก เห็นคุณค่าและมีความมั่นใจในตัวเองขึ้นอีก ฉันพาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี ที่เปี่ยมไปด้วยพลังงานที่ดีอย่างเสมอ ฉันทำทุกสิ่งทุกอย่างเสมือนว่าฉันเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจอย่างเต็มร้อยแล้ว ฉันพูดกับทุกคนอย่างหนักแน่น มั่นใจในตัวเอง ตอนนี้ฉันควบคุมทั้งภายใน การพูดจาและอารมณ์ความรู้สึกทั้งมวลได้อย่างสมบูรณ์เต็มร้อย ตอนนี้จิตใต้สำนึกของฉันสามารถสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของผู้อื่นได้อย่างมั่นใจ มั่นใจ และทรงพลังเสมอ ทุกวันนี้ความคิด บุคลิกภาพ และเสน่ห์ของฉัน บันดาลใจให้ผู้อื่นเชื่อมั่นในตัวตามฉัน และพลังงานของผู้อื่นก็เพิ่มพูนขึ้น เรื่อยๆตามฉัน ทุกวันนี้ฉันส่งความมั่นคง มั่นใจออกไปท่ามกลางผู้คนเสมอ ในขณะที่ฉันพูด ฉันใช้น้ำเสียงกล้าหาญและมีความมั่นใจในตัวเองเสมอ ตอนนี้ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง หนักแน่น มั่นคง และตัดสินใจได้เด็ดขาดในทุกๆสถานการณ์ เพราะฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ตอนนี้ฉันกลายเป็นผู้นำที่โดดเด่น เปี่ยมไปด้วยความเชื่อมั่นในตัวเอง ในแต่ละวันฉันทวีคูณ เพิ่มความมั่นใจเชื่อมั่นในตัวเองด้วยการเพิ่มสมรรถภาพและความเชี่ยวชาญในตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ จากการที่ฉันฝึกซ้อมถึงตัวที่เป็นผลลัพธ์ที่ปรารถนาอยู่เสมอ ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆ ความมั่นคงและความเชี่ยวชาญของฉันเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาลในทุกๆวัน ใครต่อใครก็ต่างชื่นชมและหลงใหลในตัวฉันกันทั้งนั้น ฉันเลือกอยู่ในสถานการณ์เช่นใดก็ได้ทุกเวลาและฉันเลือกอารมณ์ที่สุขปีติยินดีเสมอ ตอนนี้ฉันยกระดับชีวิตในด้านที่สำคัญทุกๆด้านเรียบร้อย และจะยึดครองมาตรฐานนี้ตลอดชีวิตของฉัน ตอนนี้ฉันควบคุมทั้งภาพ เสียง ความรู้สึกที่ฉันสร้างขึ้นมาได้เสมอ แม้จะเผชิญกับความไม่แน่นอนที่เข้ามามากมายในชีวิต แต่ฉันก็ยังรู้สึกสบายสบาย หากปราศจากความเสี่ยงที่สูง ก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ ทุกวันนี้ฉันเผชิญกับสถานการณ์อย่างกล้าหาญด้วยจิตใจที่มั่นคง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เสมอ ฉันรู้สึกสนุกกับการผจญภัยนี้ ฉันรู้สึกเร้าใจกับสิ่งต่างๆในแต่ละวัน ฉันมองหาโอกาสที่จะเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ใหม่ๆเสมอ ตอนนี้ชีวิตของฉันอยู่ในมาตรฐานที่สูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้นและแน่นอนฉันมีความสุขที่สูงขึ้นเพราะมาตรฐานสูงด้วยฉันมีจิตใจที่มั่นคงและความเชื่อมั่นในตัวเองที่ใครๆก็รั้งไม่อยู่ ตอนนี้ทุกๆคนต่างก็ดีกับฉัน ทุกๆคนต่างนำเงินมาให้ฉันอย่างง่ายๆสบายๆ ตอนนี้ฉันรู้สึกภูมิใจในตัวเอง ตอนนี้ฉันรู้สึกให้เกียรติกับผู้อื่นเสมอ ฉันมีความสุข กับความสำเร็จ ฉันประสบกับความสำเร็จในเรื่องความสัมพันธ์ ฉันมุ่งมั่นใส่ใจ และมีการร่วมมือกับผู้อื่นอย่างดี และผู้อื่นก็หาทางร่วมมือกับฉันอย่างราบรื่นที่สุด ฉันเต็มใจช่วยเหลือผู้อื่นเช่นกัน เพราะผู้อื่นก็เต็มใจ support ฉันเช่นกัน สุขภาพพละกำลังและความมีชีวิตชีวาของฉันเพิ่มพูนขึ้นทุกๆวัน ความคิดบวกของฉันกำลังสร้างสรรค์ร่างกายของฉันตามที่ฉันปรารถนา ฉันคือเครื่องจักรสร้างกล้ามเนื้อที่ผอมเพรียวไร้ไขมัน ตอนนี้ฉันฝึกให้ร่างกายเผาผลาญไขมันและสร้างกล้ามเนื้อได้แล้ว นับวันฉันจะมีเสน่ห์ดึงดูดความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์ทุกคนอยากวิ่งเข้ามาหาฉัน และขณะนี้ทุกอุณหภูมิในร่างกายฉัน ทุกเซลล์ในร่างกายฉันเอิบอิ่มไปด้วยกระแสแห่งความเป็นทิพย์ ฉันรู้สึกได้จากความเปี่ยมพลัง ทั้งร่างกายอุดมด้วยพลังกำลัง พละกำลังที่มหาศาลและความกระตือร้น กระตือรือร้น ฉันรับประทานแต่อาหารที่มีประโยชน์ ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง ฉันมีสมรรถภาพที่แข็งแรงที่ยอดเยี่ยมที่สุด ฉันโชคดีมากที่มีสุขภาพที่แข็งแรง ฉันเติมพลังงานให้ตัวเองเสมอ ทุกๆครั้งที่ฉันสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆ ร่างกายของฉันก็จะสลายไขมัน พร้อมๆกับสร้างพละกำลัง และความผอมเพรียวและมีชีวิตชีวา เพิ่มพูนพละกำลังที่สมบูรณ์เต็มร้อยกับสุขภาพที่มีชีวิตชีวา ขณะนี้ฉันมีเรี่ยวแรงตามที่ฉันปรารถนาแล้ว ยิ่งฉันออกแรงมากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งมีแรงกลับคืนมามากขึ้นเท่านั้น วันนี้ฉันสูดลมหายใจเข้าปอด ลึกๆ ยาวๆ ฉันรู้สึกได้ว่าร่างกายของฉันเอิบอิ่มด้วยออกซิเจน แห่งความมั่งคั่ง แห่งความเหลือเฟือ ฉันสร้างนิสัยดีๆ ที่เอื้อต่อสุขภาพทุกๆวัน ร่างกายของฉันขจัดมลพิษออกจากร่างกายอย่างอย่างรวดเร็วง่ายดาย เซลล์ทุกเซลล์ทำงานสอดคล้องประสานงานกันเป็นอย่างดี เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายฉันต่างก็สมานฉันท์กับเซลล์อื่นๆได้อย่างกลมเกลียวและสมดุล ในขณะที่ฉัน นอนหลับร่างกายของฉัน จะซ่อมแซมเยียวยาส่วนที่สึกหรอได้อย่างรวดเร็ว ฉันรู้สึกผ่อนคลาย ฉันรู้สึกใจสงบ ฉันผ่อนคลาย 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 เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายฉันกำลังทำงานอย่างสมดุล ฉันหลับสนิท เอิบอิ่มทุกๆคืน ในขณะที่ฉันหลับ จิตใจฉันได้พักผ่อนและมีพลังแห่งความเยียวยาแห่งร่างกายฉัน เยียวยาภายในร่างกายฉัน เพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาล อัจฉ อัจฉริยภาพแห่งความสร้างสรรค์ให้ร่างกายฉัน และเนรมิตให้ร่างกายฉันมีเซลล์ที่แข็งแรงสอดคล้องกับธรรมชาติอันสมบูรณ์แบบ เซลล์ในร่างกายฉันเยียวยาร่างกายฉันเสมอ เพราะฉะนั้นฉันจึงมีร่างกายที่สมบูรณ์แบบ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เซลล์ทุกเซลล์ที่อยู่ในร่างกายเป็นเซลล์ที่ unity มีความสุข ความแข็งแรง ทำงานสอดคล้องกัน ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของฉันมีสติที่ควบคุมร่างกายของฉัน ระดับอารมณ์ของฉัน ระดับความสุขของฉันในทุกๆวัน ฉันนอนหลับอย่างเป็นสุขในทุกๆวัน ฉันตื่นขึ้นอย่างสดชื่น แจ่มใส มั่งคั่งเหลือเฟือในทุกๆวัน จากการนอนหลับสนิทนี่เอง ทั้งกายและใจของฉันฟื้นฟูคืนสู่สุขภาพอันสมบูรณ์ยิ่ง ตอนนี้ฉันร่ำรวยแล้ว สมควรแล้วที่ฉันจะร่ำรวยมั่งคั่ง ตอนนี้ฉันเป็นอิสระ ภาพด้านการเงิน ฉันพอใจอย่างยิ่งที่จะ อยู่ท่ามกลางผู้คน ฉันส่งคุณค่าให้กับผู้คนในทุกๆวัน ทุกวันนี้ฉันหาเงิน ออมเงิน ใช้เงิน และลงทุนด้วยความชาญฉลาด ทรัพย์สินของฉันเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาล ทุกวัน เพิ่มพูนขึ้น เพิ่มพูนขึ้น มีเงินมากขึ้น ตอนนี้เงินของฉันกำลังสร้างทรัพย์สินให้เพิ่มพูนขึ้นมากขึ้น เงินของฉันกำลังสร้างทรัพย์สินให้งอกงาม เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ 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 ความคิดที่สดใสและสุดแสนจะโดดเด่นของฉัน ทำงานร่วมกับพละกำลังภายในอย่างมหาศาล และบวกด้วยความปรารถนาอย่างแรงกล้าของทรัพย์สินของฉัน เพิ่มพลังเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาล เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ทุกวันนี้ฉันมีเงินใช้จ่ายมากมายกับจักรวาล ฉันเชื่อมั่นในการลงทุนของฉัน ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ทุกธุรกิจที่ฉันทำ ทุกงานที่ฉันทำ มีกำไรมหาศาล ฉันเป็นคนเก่งในการบริหารเงิน ฉันวางแผนอย่างละเอียดรอบคอบและทรงประสิทธิภาพ และโฟกัสเงินมากเท่าไหร่ เงินยิ่งเพิ่มพูนพรั่งพรูหลั่งไหลมาหาฉันง่ายง่ายง่ายมากเท่านั้น ตอนนี้ฉันมีเงินมากมายตามที่ฉันต้องการและใฝ่ฝันแล้ว ฉันมีรายได้มหาศาลเรียบร้อยแล้ว ทุกวันนี้ฉันใช้จ่ายทรัพย์สินมากมาย แต่ก็ได้กลับคืนมาล้านเท่าเช่นเดียวกัน ฉันใช้เงินอย่างชาญฉลาด ทุกครั้งที่ฉันจ่ายออกไป ฉันได้รับคืนกลับมาล้านเท่าทันที ทันที ตอนนี้ทุกๆความคิดของฉันแปรเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินมูลค่ามหาศาลเสมอ ความคิดของฉันทำเงิน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีความคิดเงินล้าน ทุกครั้งที่ฉันคิดเงินทอง ทุกครั้งที่ฉันคิดเป็นเงินเป็นทอง ทุกครั้งที่ฉันจับอะไร หยิบอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ทุกครั้งที่ฉันทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขณะนี้ฉันกำลังสร้างความมั่งคั่งรุ่งเรือง ง่ายๆ สบายๆ อย่างที่ต้องการ จินตนาการของฉันสร้างความมั่งคั่งในด้านใน ทุกด้านให้กับฉันอย่างที่ฉันปรารถนา ยิ่งฉันใช้ทรัพย์สินอย่างชาญฉลาดมากเท่าไหร่ สมบัติของฉันก็ยิ่งพรั่งพรูกลับมามากขึ้นเท่านั้น ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ฉันได้รับโอกาสดีๆที่สุด ฉันเป็นคนที่มั่งคั่งที่สุด และฉันยินดีกับทุกโอกาสที่ผ่านเข้ามาหาฉันอย่างกล้าหาญเด็ดเดี่ยว ทุกย่างก้าวกำลังของฉัน จินตนาการเกิดขึ้นแล้วตอนนี้ ฉันกำลังสร้างความร่ำรวยมั่งคั่งอย่างที่ฉันปรารถนา จากพลังแห่งความตั้งใจของฉัน ฉันสามารถดึงดูดทรัพย์สินสมบัติตามที่ต้องการให้ไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสาย ฉันให้มากกว่าที่ได้รับอยู่เป็นประจำ ฉันสนุกสนานกับการทำงานแบบเกินร้อยเสมอ ฉันซื่อสัตย์สุจริต เงินจึงเดินทางเข้ามาหาฉัน ฉันซื่อสัตย์สุจริต เงินจึงเดินทางเข้ามาหาฉันง่ายดาย ฉันสะสมความรุ่งเรืองมั่งคั่งมากขึ้นทุกวัน ทุกวันฉันได้รับของขวัญของกำนัลจากผู้อื่นอยู่เสมอ ฉันมีโชคเกิดขึ้นกับฉันอยู่บ่อยๆเสมอ และเร็วมาก ฉันเป็นผู้ให้และผู้รับอย่างน่าชื่นชม เวลาที่ฉันนึกถึงเรื่องเงินเงิน ทองทอง ฉันก็มั่งคั่งยิ่งขึ้นทุกวัน ทุกวัน ฉันมีเงินมากมายมหาศาล ฉันมีฐานะการเงินของฉันทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ แถมความมั่งคั่งก็เพิ่มพูนขึ้น ง่ายๆ ไม่ต้องออกแรงอะไรเลย ทำง่ายๆ สบายๆ ฉันทำงานสบายๆ แต่ทรัพย์สมบัติของฉันก็งอกงามขึ้นตลอดทุกวัน ทั้งวัน ทุกเวลา ทุกคืน แม้แต่เวลาที่ฉันกิน เล่น นอนหลับ แม้เวลาที่ฉันทำอะไรก็ตาม มหาสมุทรแห่งความอุดมสมบูรณ์ มหาสมุทรแห่งความเหลือเฟือ ทรัพย์สมบัติก็จะเข้ามาหาฉันอย่างง่ายๆ การเงินที่ฉันทำอยู่คือท่อส่งแห่งความมั่งคั่ง ที่ฉันไขก๊อกให้กับทรัพย์สินที่ฉันเปิดก๊อกนั้นแล้ว ฉันอนุญาตให้เงินมหาศาลพลั่งพลู จากดิน น้ำ ลม และทุกๆที่ฉันนึกถึงเงินทุกครั้งที่ฉันนึกถึงเงิน เงินจะเข้ามาในบัญชีฉันอย่างง่ายดาย ทุกวันนี้ฉันร่ำรวยจากงานที่ฉันรัก ฉันเป็นเจ้าของจิตใต้สำนึกของฉันเอง ฉันสามารถดึงดูดความมั่งคั่งทุกอย่างเข้ามาได้อย่างง่ายดาย ฉันคือแม่เหล็กแห่งเงินทอง ฉันเป็นแม่เหล็กขนาดใหญ่ เป็นกระแสแห่งเงินทองไหลเวียนอยู่ในชีวิตฉันง่ายดาย ฉันดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาฉันง่ายดาย กระแสเงินไหลเวียนในตัวฉันตลอดเวลา ทุกอณูรูขุมขนของฉันมีแต่ความเหลือเฟือ ฉันมีเงินก้อนใหญ่มหาศาล ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันจึงคู่ควรกับเงินและความมั่งคั่งนี้ ตอนนี้ฉันเป็นคนที่มีความสุขที่สุด และเงินทองก็เลือกที่จะไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายที่สุด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นคนที่มั่งคั่งเหลือเฟือแล้วตอนนี้